แวกแนวนี้ใส่
นี่เด้งอยู่นี่เด้ง อุ้ยเดี๋ยวหาเรื่อง
โอ้ยเดี๋ยวตอนนั้น
นั่นน่ะสองคนเนี่ย
ตัว กุญแจไว้ใส่วันนี้
อยู่สลิงที่ล่ะมันมีสายสลิงอยู่เห็นบ่
กุญแจไว้อยี่เนื้อป่ะ
บ่อยู่น่าสิผูกอยู่เทิง เอาสายสลิงย้อนไปเรือไป
อ้าวผูกไว้ยังไม่ค่อยจิรักหรอก
โอ้ยที่แรกกูผูกไว้ทั้งต้นไม้ต้นนี้ น้ำมัน
ตำเรือ ไปจิรัก
นี่มีแป้นใหม่ดูเลยแต่ว่าก็จะเอาลักไปเบิด แป้นนั่ง
ไปสิไปโกยน้ำเรือ
แถวป่วยอยู่ไสนี่
อืม
เดี๋ยวเอาตัก
นี่เขาต้องเอาเกิบเข้าไปน้ำบ่อหรือเอาไว้
เขาเขามาได้ทางไหนวะ
ฮะ
พวกสองคน
โอ้โหเห็นแต่หัวอยู่ รับรับไหนเด้อจะได้ก็ได้ พ่อเดี๋ยวเขาถามมามันน้ำไผ่เดี๋ยวหามพ่อเดี๋ยวว่ามัน
ได้แล้วได้แล้ว
ลองเบิ่งดิ
เออไปอยู่ไปปลายนั่นพุ่น นั่นแหละ
เรืออยู่ขนาดนี้
อยากก็ เออ
ปลากัดอยู่ไสวะ อีน้ำอุ่มเลย
น้อย
แม่นบ่
มันข่อยว่ามันต้องอยู่นำแถวนั้น
อืม
มัน
ไปถึงมันก็โดน
เออ
เป็นตะสวบแต่ว่า
โอ้ย
อืม
สวย
อืม
สวยมั้งวะ เออสวยอยู่
ใจเย็นเด้อ
โอ้ยกองเงียคือความ
ปลดปลดปลดเงี้ยออกจากอันนี้ ปลดเงี้ยออกจากปากปลาก่อน
ไปเบิดนะขากงขากบไปดิ
เนี่ยเขาต้องเฮ็ดคือเสียนเนี่ยตัว
เออ
คอยคล่องเนี่ยติ จิบข้างหลัง
เยี่ยมครับ
น้องแซมจัดแล้วครับมานี่พาเพิ่นมาลงเรือ
ประสบการณ์ครั้งแรกนี่การลงเรือ
ตอนนี้เด้งช่องนะเด้ง
บ่ถนัดเว้ย
ได้บ่ขีบปลดปลดปลดได้บ่
บ่ถนัดอายบ่เคย
หันหน้ามาหาอ้ายพี่ เนี่ยอุ้ยมันบ่แม่นใส่โอ้โห
โลเครื่องยังไง
มันบ่แม่นดอกโลเครื่องนี่โซ่ปลาในค่อยปลด
โลเครื่องโลเครื่องอยู่ดีสั่งแล้ว ที่เปลือกตอนนี้สั่งน้ำหนักนี่
จับจับงามๆในหัวอยู่ เอาเบ็ดกัดปากเอาปากกัดปาก
เอาปากกัดกัดขั้นเบ็ดไหม
เอาปากกัดคันเบ็ดเนี่ยโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 
นี่
เออ
เออเอาเตี๋ยว
แซมครับกัดปากเออ จับงามๆเด้อ
โอ้ย
มันมาเลยเด้อปูเนี่ยจัก
เออ
รุ่นนี้จักห้าหกตัวนี่
ใจเย็นไม่ต้องเฝ้า อุ้ย
ก็ได้ฝากเจ้าของเรือคนนั้นเนี่ย
แป๊บนึงนะ
โอ้ยหุ่นปะโด
เออใจเย็นเราจะไปไปหันละ
กัดอหย่างนี้
เฮ้ย
ดึงดีเราอีก โอเค เอา ดึงดีเราอีกดึงดีเราอีก ดึงดีเราอีก เลือดหลายๆโหลดอีกพอ
น้องแซมอย่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นหนากล่อง
มึงอย่าตื่นเต้นกู
โอ้ยโอ้เขาอีกแล้ว
มึงรู้ว่า
พอ
มึงตื่นเต้นนี่กูตื่นเต้นกับมึงอีกในเวลามึงสิงัดปลามึงยืนใส่มึงหัน
เออ โอเคครับน้องแซมครับ สุดยอด
โอ้เป็นพัดปีดีหกขาปีดีหก
ทางนี้ทำเป็นตุ้มงัดปลากูว่า
ตีนจะเจ้าของ นักงานของ
อืมทำหัวปิ้งเสียง
นั่นละตีเลย อย่าไว้สนยาวก็พอเออใส่ออกเชียงเคียงเนี่ยยังหน่อยเออ
หลัง โอ้โหคิว
เดี๋ยวถ่ายคลิปเลยนะ โทรศัพท์มาป่ะ
ทำไม
ถ่ายคลิปนี้
นะ
วิวสวยด้วยนี่
คนละคนอันนี้วิวิว คิวกัน
อ่ะเจ้าน้อยเจ้าน้อยเจ้าเจ้า เปลี่ยนไม้เฮา เดี๋ยวนี้เขาไปมองเก้านี่
ไม่เขาดันไปได้ปะเออดันตั้งนี้
เออสุดยอดสุดยอด
ถูกนำซี
โอเคครับผม นี่ <laughs> ผลงานหนึ่งแสบ
โอ้
โอ้ย ว่ามันตัวเกือบสองโลเลยนี่ไปสั่งเด้อไปสั่งเด้อมาแรงเฮา เสด็จจักโล
เออกูไม่เสียวะ
ยูพี่ยูพี่